สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย หากะแล้วเวียกแล้วงานลงไปจอบอีสายก่อน <coughs> ว่าเป็นจังได นี่แต่นางเสร็จมาว่าเขาพัดให้กระทินเด้อเฮ้ยกล่องหนึ่งซะ ฝนตก ขออนุญาตเปิดประตูหน่อยเด้อ เป็นได้เฮ้ยสายแดก เบิดมือเลยมันนี่ ให้ไปเลี้ยงงัวนะเอากี่ พ้นก็มาตกอีกบาทนี่โอ้ย โอ้ โอ้มันนอนขาขึ้นหางมันเนี่ย
ก็นอนอยู่ท่าเก่าท่าเดิมนี่แหละเฮ็ดได้ซะนะ
ใครจะมาเบอร์ผีคือคือกระก่อนเนาะ
เออมันบ่ได้แบบนี้เลย
อืมบ่ละ
เออมันบ่ได้เอียงเข้ากิน
เนี่ย
มีแต่พลิกข้างไปข้างมา สวัสดีพี่น้อง
แต่ไอตอนนั้นไอหมอที่สองเนาะ หมอที่สองโดดแจ็คอีหยังโหลดจิเต้ปากผัว
อ่าต้องตีแล้ว อืมกลัว
อ้าวว่ามื้อนี้มันลงมาให้เสด็จเบิดมื้อลูกกระพัดไอ้ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเฮ้ย
อ่า
บ่แม่นว่าแปดสิบกล่องนะ
ฮะ
บ่แม่นว่าแปดสิบกล่อง
ตะกอนค่ะร้อยแปดสิบ
ร้อยไป <laughs> พี่น้องเอ้ย กินเบิดกูคนแหละ
อยากกินได้เด้ว่ะพี่เอ้ย
ขนาดมีหน้ามาน้ำลังยังได้กิน
น้องซะ น้องเศร้าจัดอีกเด้อ
จัดไป เป็นแน่จะนอนได้อยู่เมื่อคืนนะ
นอนประมาณทุ่มคืน
อืม
อืม
หัก แสบบังหอนเนี่ยสารบ่ได้ผ่อนลงอยู่บ่ หรือไง
เนาะคือว่า
ว่าคันมึงคันมึงบ่ออกฮ้อนบ่แสบมึงก็นอนรับนั่นแหละ
อืม ก็ผ่อนๆลงแต่ว่ามันจั่งนอนได้ครึ่งคืน
อือ หัวแลงน่ะบ่หลับบ่หลับดึกๆ
ขอนแจ้งนั่นแหละมันบ่หลับแต่ว่าแลงไปน่ะหลับ
ก็สิบ่หลับมันเป็นจั่งใดออกร้อน
เออ
บึ้นๆบ่เฮ้ย
มันเจ็บมันแสบ
อืม
ออกร้อนน่ะไข้ๆแหน่แล้ว
อืม
เจ็บมันแสบบัดนี้นะ อันนี้ก็เจ็บก็แสบอืมค่ำมานั่นเริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวนี้นะ
เออแล้วอีหลานึ่งข้าวสุกแล้วว่าสิกินยา คันค่ำมามันสิเริ่มโลดกับมันเราลุกมายามเช้าๆน่ะสิรู้โลด
อาการน่ะ
เออ คันตอนสวยๆหาเที่ยงน่ะไคแหน่บ่ายๆมาแล้วเดียดาเดียดาเดียดาอยู่แล้ว
เออคืออัน
เออ
คืออันมันมัน
มันแบบมันแทง
มันมันแทงมันซี้นะ
แทงหม้องนั้นหม้องนี้มันมันหูหู
เบิ่งหันหลังมาดูหั้นน่ะ
มันถือเข้ามาแล้วนะ
หันหลังมาดู
พลิกอยู่นำผ้าห่มนี่แหล้ว พลิกไปพลิกมาอยู่
อืม แน่ มันก็โอเคแล้วส่ำนี้น่ะ
พลิกข้างนั้นข้างนี้แหละ
อืม ตะกี้หยังแบบตีนมันน่ะแหวกแหวกแหวกพลิกไปพลิกมาแล้วนี่ก็หมุนมัดเนาะ
โอ้ยมัน มันอยู่บ่เป็นมันอยู่บ่ได้เนาะเนาะ
อืม คนเราหั้น
ถ้าแม่นถ้าแม่นเด็กน้อยโอ้ยคือสิว่าได้เฮ้ยแบบ อยากเครียดเนาะเอาพวกพวกเขาเว้าบ่เป็นว่าซั่นซะ
อืม
ก็ย้านเขาบัดหม้อยบัดหม้อย
มันผัดสาธุเนาะเฮ้ยเนาะเด็กน้อยผัดเพิ่นก็บ่ให้เป็นซะ
อา
มันน้อยเกินเดะบัด ขนาดผู้ใหญ่มันยังอดบ่อยากได้แหละ
โอ้ผู้ใหญ่ยังนอนไห้พอแรง
ก็ยืนนำแม่ใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าเห็นติผู้เฒ่านั่นก็ ประพฤติพอๆกันกับเด็กน้อยนะ
อืม เห็นบ่แม่ของแม่ตานั่นเลาจั่งว่าเที่ยวแต่ลูบน้ำเอาร้อนลงรนน่ะจัก
อา อา
พยาธิอิหยังอีหยา แม่ตาอันนี้อันนี้แม่ไปเอาน้ำมาถ่ายแล้วบ่เฮ้ย
บ่แม่ตามาวานน่ะเราเราผสมน้ำให้
อืม
บ่ได้ผสมน้ำเอามาแล้วทาเลยน้อยเดียวหนึ่งทานี่
อืม
กับตีนขวดน่ะ
ผูกแขนก็สามคืนแล้วเนาะมื้อเช้าเจ๊ดำลงมาผูกแขนให้
อืมถูกเลย
ควรเอ้ยควรมาแล้วบัดนี้ช่วงเช้า
ดำได้หมกปลาซิวมาให้กินหมกปลาซิว
อืม มันเอาขึ้นมาให้เคยละมกอยู่
อืม หมกก็บ่ได้ใส่ส้มเนาะใส่แต่ผักอีตู่ มันก็แซ่บส่ำแหล้วหมกปลาซิวคันใส่ส้มแฮ่งแซ่บนะ
อืม ใส่เกลือหน่อยหนึ่งบ่ได้บ่
ใส่อยู่เกลือกับแป้งนัวน่ะ
อืม
ก็แซ่บได้ขนาดว่าบ่ได้ใส่
มันก็บ่ายข้าวเอ้ยข้าวร้อนๆนะ
เออยังสิว่าอยู่นี่อีหล่านึ่งข้าวสุกก่อน
อืม บ่ายเอากินจัก พอมีแรงเด้อ
สองมื้อนี่ล่ะเด้คิดอยากน่ะ
โอ้ย มัน <laughs> พี่น้องฟังเด้อ
อันที่เจ็บแรงๆน่ะบ่ได้คิดอยากได้แบบซัมพ้อว่าคนจึงแบบปะข้าวปะน้ำเฮ้ยเออ
มันยังตาย อ้า แบบว่า มันหลงนะ มันเจ็บแล้วมันบ่ได้อยากหยังเดะ
เออ เออบ่ได้อยากมันเป็นแบบปากก็ตาย
ปากตาย
ตายเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
ร่างกายนี่ก็คือว่าแบบ มัน มันชาแล้วก็มันเบาๆไปเลย
มันซาไป เออมาบาแบบคือวิญญาณนะ คือว่ามันมีวิญญาณหั้นเด้
เอ อย่างก็จนปลิวย่างน่ะ
ปลิวแหว่ง
บ่ปลิวแต่เรานี่มันคือปลิวแต่ย่างน่ะมันบ่ได้ปลิว
ๆความคิดนะ ความคิดคือว่าวิวๆๆเนาะ
เออ
หากตอนแลงก็บ่ได้ไข้นะวะ
แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ถือศีลไผค่ำมานี่พู้นแหละค่ำกว่านี้คันมันบ่นั่นก็มันก็ไข้เลยแต่มันสิแสบๆแผลมาแล้วนี่ค่ำ
อืม อืม
มันสิแสบๆแสบๆสีออกร้อนค่ำมาน่ะ
กินมาม่านำได้ใช่บ่
กูกินแล้วเด้วานนี้ก็ห่อหนึ่งกินกับบักบักกอนกับบักไก่น่ะญาติกันกินมา
หากบ่ได้ใส่น้ำมันมันแต่ว่า
บ่ได้ใส่มาน้ำใสหั้นเด้บางเที่ยงนี่ก็บางเนี้ยบางสวยๆนี่
อืม กินได้แต่ว่ามาม่ากินได้บ่เฮ้ย
บางสวยกูก็กินห่อหนึ่งกินว่าน้ำใส
คันบ่กินไผจักสิกินหยังเนาะ หมายถึงว่าพี่น้องให้มันมีน้ำ
โอ้ยสิกินหยัง
ผักบุ้งกินได้อยู่บ่ มะ คิดยากอยู่บ่ลวกผักบุ้งนะ
ผักบ่ผักบุ้งมันเป็นเครือเด้เฮ้ย
เออ เครือกินบ่ได้อีก
มันลาม
โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้วนี่เนาะ บ่แล้วแบบอยากให้ถ่ายสะดวกถ่ายอยู่ซะ
โอ้ยสี่ห้ามื้อแล้วนี่
แล้วถ่ายยัง บ่ เรากินบ่เต็มส่วนเฮ้ย
อืม
เรากินบ่เต็มส่วนเด้แบบ
ท้องก็ฮ้องโก๊กๆว่าขออนุญาตนำแบบมีแต่แบบ
ลม
รถ
อืม
ท้องน่ะก็ลางเทื่อก็ปี้
เรากินบ่เต็มส่วน
หากบ่ได้ปวดถ่ายนะ
อืม
อืมลุกนั่งก็นั่งละคาวเฮ้ยแบบมันแทงมันแทงมันถ่างมาแล้วก็นอนลง
เออ
ข้างในมันยังแทงอยู่
เขาว่ารากมันยาวคือหยังนี่ อันสะ เอื้อยสนี น้องสนีป้า อี อีนุช ส่งข้อความเสียงมาเป็นสิบซาวแล้วเนาะ อันละสาว สาวทอนน่ะเป็นคือกันกับอีแม่
เออ
มันว่า อันอีแม่น่ะก็เป็นอยู่ตีนนม เจ็บทิ่มแทงว่าซะ
อ๋อ
รากมันน่ะยาวแล้วว่ะ
อืม
แล้วก็หาทุกยาทุกยานั่นแหละ แล้วมาถือกับขวดแก้วกับไอ้ต้นโพธิ์ในวัดก็ลักเอาเกล็ดมัน เออ มาแล้วก็เอาขวดปาก ปากขวดเฮ้ย ปากขวดใสๆน่ะ คนกัน
ผลปนกัน
เออ แล้วก็ทา อืม
เออคันนั่นแหละ
เออ
แต่เขาท่าอยู่ขอบใจหลายๆหลานสาวยังเป็นห่วง
เออ มันแชตมา
เออ
ส่งข้อความเสียง โทรมาหากู กูก็บ่ว่างรับเนาะ มันก็ เออหลานสาวยังบ่ว่าง ส่งข้อความมาไว้โลด กูก็ อันนี้ก็กดพังเนาะ หลานสาวทอนน่ะเป็นคืออีแม่เด้อหลานสาวเด้อ เลาก็ไปหายมหายามาทุกชนิด แต่ก็บ่ถูก มาถืกกับขวดแก้วคนกับเกล็ดโพน่ะ มันสิเย็นจ้อยๆลงไปเขาว่า คนทาน่ะ เออ ก็แล่นก็คือ อันยายจื้นก็เคยเป็นพี่น้อง เออ สิเป็นเห็นในคลิปแล้วก็เลยบอกลูกให้บอกอะว่า ว่าหลานสาวเป็นหยังหั้นนะ เป็นคือเพิ่นน่ะ
เออ เออๆๆๆ
อืม ปากขวดแก้ว
มันก็อยากให้เซาเนาะไผก็เป็นห่วง
ฮ้ายบ่ว่าไผแล้วเฮ้ย
อืมขอบใจหลายๆ
มียาหยังหยังก็คนมาใส่ ไผว่าหยังก็ทา เอาแล้วฝนมาตกอีกแล้ว ตายแล้ว <coughs> เซาก่อนมันเกี่ยวข้าวเด้อเฮ้ย
จุ่มจุ่มตอนนี้มันสิใสเนาะมันเป็นน้ำยังเห็นไม่ใสมันเป็นน้ำนองเลย
อ๋อ
มันเป็นนองเลยนะนี่
เออๆแล้วมันก็แตกมันก็ดำ
เออมันดำจุ่มดำกับดำเลย
ได้เริ่มเริ่มดำ
เออ
ตะกี้มันสิใสๆ
เออ
โพดโพบ่แม่นสองอาทิตย์แล้วบ่นี่เฮ้ย เนาะ
เริ่มเป็นกับก่อนวันชิ้นเพ่งเนาะ
จนสิเพ็งอีกแหละจนสิดับอีกแล้วบ่เฮ้ยจนดับเนาะ
โอ้แม่นก่อนวันชิ้นเอาห่อขาวชิ้นเพ่งบ่ชิ้นดับโอ้ชิ้นดับ
แล้วแล้ว อือๆ
แล้วไหลเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
จะมาจะมาแปดค่ำเก้าค่ำนะ
เออ
เก้าค่ำมื้อนี้
เออ
สองอาทิตย์บ่
เออ
อืม บางคนว่าเป็นเดือนคือก็สิเดือนคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เผื่อมันสิแห้งเข้ากินยาแบบใดกินยาแก้อักเสบนี้
ยาเออ
นี่บ่
เออนั่นแหละ
เองก็กิน
กับ กับจะเป็นแพงอิหยังบ่ฮู้มันคือที่พูดยาวๆเนี่ยเจ๊จัดให้
ยาต้านเชื้ออันนี้เขาว่าจักแผลข้างใน
อืม น้องสาวก็แชตมากูหาก็เห็นในคลิปว่ามันเป็นหยังค่ะ
ไผ
น้องสาวคนสวย
อืม
เออว่างสิไปจอบเพิ่นว่ามีเวลาก่อนนะมันก็ยากเนาะบ่จักลูกจักผัวผัวก็บ่สบายเพิ่นก็
อ้าวเพิ่นเพิ่นไปยังไง
อ่าหยังก็
หู
เจ็บอิหยังเจ็บหูเพิ่นว่า
อันน่ะแก้วหูบ่
เออแล้วเธอไปบุกอาหารไปได
อืม
พาผัวไปปัวนะ
แก้วหูอักเสบเป็นเขื่อนเมียเอาคำบ่จัก
มันว่าเด้อ
ฝนก็มาตก
มันบ่ได้ยินมันมันอิหยังแหละเธอว่านะ
หูอื้อ
คือมันมีหอยเหาะ
อี
อิหยังนี่แหละ
คือแมงง่วงน่ะบ่จัก
เออ
อี
เออนั่นแหละ
แล้วไคแน่แล้วบ่
อืมใช่เหรอว่า
อืมไปหมอมุกก็คันคันไปฮอดมุกก็เบิดซ้ำนำมุกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
หมอน่ะ
มันก็บอกว่ามันบ่ไผก็ไปอำเภอบ่เด้อเธอว่า
เออ
อืมอย่าไปหมอลาวเธอ
อืมๆ
กูเราว่าบ่ดีอะเนาะ
ไปบ่มันอันนี้โลด
เออ
เมื่อคืนนี่ก็ขึ้นไปจอบยาพ่อมันน้องเต้กับอีสะเจ๊ดำบ่ได้ไปลงบ่ได้ลงหาเจ๊สะแดก
แล้วพอบ้านอีเมซอน
อืมบ้านยายแม่สอนพี่น้องพ่อของเสี่ยวนั่นแหละ
อืม
อืมนางก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนนางว่ะนางก็มาเผาพ่อน่ะ
เออ
พักลาพักการเนาะ
เป็นได้สยายบ้านเฮานะเฮ้ย
หึ
ยายบ้านเฮาเด้ค่ะยายใส่โอเคนะ
ไผ อีเตี้ยนะก็ยังอยู่สวรรค์อยู่ยังปากเผาอยู่
ไทยเลยบ่เออ
มีแต่ผู้เจ็บผู้โซ่อลังการงานสร้างฝนก็มาตกบาดนี้ ฮ้วยคันบ่คันยังเป็นอันนี้ก็บ่ได้เข้าวัดอีกได
เออ มันก็สิ
ผิดอีกเด้อเข้าวัดเฮ้ย
ก็สิหั้นแหละเฮ้ยคิดไปโอ้ยบ่เคยขาดจักทีเพิ่นเลย
อืม
แต่ว่าอีแม่เสียได้ปีเต็มๆ
ก็โอ๊ยมื้อวันศีลมึงก็เข้าไปตลอด
ขนาดไปไทยยังได้ใส่บาตร
เออ
ไปไทยหาพี่น้อยได้ปีน่ะ
เออ
เออบ่ได้เคยขาด
คือกันกับซุมคือกันกับซุมเราแหล้วมันวันศีล
เออ สิขาดก็ศีลนี่ล่ะเออ <laughs> มันบ่เซาเลย
ฮ้วยก็สิศีลตัวนี้แหล้วเฮ้ย
เออ
ขาดก็ขาดแล้วเฮ้ยคันบ่ให้แห้งข้าวแห้งข้าวเนาะหาหยังก็ให้มันส่วงมันเซาแหล้วอยากกินข้าวนำลูกนำเต้าก็ได้พ่อแม่ก็โอ้ฝนตกอีกแล้วทางพอดีเปื้อนนี่
เมื่อคืนนี่ก็แฮงแฮงเทนเลย
บ่
แฮงให้แล้วมันบ่สา
อืมนอนอยู่เทิงเถียงน่ะ
มันมาทางนี้ฝนน่ะมันเลยบ่สา
หมู่หมู่ได้ปูได้ปลาแซวก็บ่ได้กินแล้ว
บ่แม่นน่ะสิได้ฮุบเขาในเรือนเมื่อคืนนี่น่ะ
เข้าใส่เถียง
เออแต่เถียงโอ้ยมันแคบไปมันไปอยู่อะ
อืมกฐินน่ะนอนพู้นบ่กฐินน่ะ
เออนอนอยู่ห้อง
เออพู้นน่ะพี่อ้ายเพิ่นหวัดดีพี่น้องเอ้ยมันก็เริ่มตุ่มอันนี้ขึ้นแล้วมันก็ดำโอ้ยสิแม่นคักเนาะ
พูดอยู่แค่สายเลยแข้งขาแขนกูจนลีบ
<laughs>
มาเบิ่งแขนกันหน่อยแข้งกันหน่อยโอ้ย
พากับแบบว่าสองอาทิตย์นะเฮ้ย
เออ
มึงดูบ่วงมึงซักอยู่ตารางพู้น
มันตกแล้วค่ะ
อืมโอ้ยหมู่อยากกินหยังก็บ่ได้กินแหละเช้าบ่ได้จะกินเอ้ยจะไปเที่ยวอำเภอกินมันก็คัก
อืม
แล้วตกลงบ่ทันได้บ่ได้เอาซี้นนะนี่เนาะ
เอามาให้พี่ใหญ่มันกินน่ะแหละ
สั่งแล้ว
อืม
เออเฮาเฮาน่ะเอาห้าร้อยติ๊งก็เอาห้าร้อยไผเฮาน่ะเฮาน่ะเอาห้าร้อยติ๊งเอาห้าร้อยเฮาก็สิเฮ็ดหลอดมันก็สิเฮ็ดหลอด <laughs>
เอามาเด็ก
อามาบ่กินบ่ได้อีก
ให้กูเห็ดหลอดนำเพื่อให้ลูกสาวนำ
อือๆฝนตกพอดีเป็นหวัด กินยาฆ่าเชื้ออีกแล้วไอเนาะไข้แน่อืมมาฮอดนี่ก็เสียลาเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลก์กดแชร์เนาะฝนก็ตกพ้อกันใหม่คลิปหน้าสอนแต่ปลากับบ่าวมีแล้วเทื่อละถังเอ้ยมันก็ดำอยู่เด้